สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เด้อมื้อนี้มาหมานเห็ดละโงกแล้วเด้อบานนี่ นี่ตั้งแต่ดอกงามๆเก็บเห็ดละโงกนำกันเด้อมื้อนี้เด้อเห็ดละโงกแดงโอ้ย สุดยอดเลย โหหมู่หนึ่ง มื้อนี้หมานหมาน หมานแต่เช้ามื้อนี้ เอ้ย พี่ หมู่มันอยู่ทางพี่พี่น้องหลายขนาดหมู่หนึ่ง โอ้ย เหลืองเออหือเลย สุดยอดเลย ดอกน้อยๆก็มี เอ้ย เห็นบ่พี่น้องเอ้ยมือมันพูด เฮ็ดสุบรูปอยู่ สุดยอดสุดยอด โอ้ยอยากให้เก็บน้ำเถอะเด้ เอ้ย มีแต่งามๆเลยเห็ดสุบโลบอยู่ ยังอีกอยู่ เอ้ย หมานหมานแหละพี่น้องเอ้ยมานี่ งามขนาดมานี่พูดนะ เอ้ย สุดยอดเลยมานี่ เป็นพ่อใหญ่ให้มันมาสิเนี่ย เต็มตาแล้วมานี่มีแต่เห็ดละโงก ซ้ำนี่ละสะก่อนพี่น้อง ซ้ำนี่ละสะก่อน เดี๋ยวขันมานอีกจังสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีก